สวัสดีคนดู ที่น่ารักทุกคนนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม carparking อยู่กับผม THEBES Gaming อีกเช่นเดิมเช่นเก่านะครับผม วันนี้ผมจะมา ขายรถนะครับ เนี่ย R35 ผมจะขายในราคา 1 บาทครับทุกคน <laughs> จริงๆครับ ผมจะขายในราคา 1 บาท ก่อนขายนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาไปวิ่งให้ดูนะ ว่าได้เท่าไหร่นะ กับเจ้า R35 คันนี้นะครับทุกคน ไปดูในเกมกันเลยมาครับ เราจะมาเทสครับ กับเจ้า R35 คันนี้ ว่าวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ โอ้โหมันกระตุกมากเลยครับทุกคน อุ้ยโคตรแหลกเลยอ่ะทุกคนโอ้ แหลกมากอ่ะ มันสะบัดอ่ะคันนี้ถ้าวิ่งแรงอ่ะท้ายสะบัดเลย R35 ดูดิดูดิ ถ้าสมมตินี่ไง โอ้ผมเดี๋ยวผมไปแข่งเลยแล้วกัน จับแข่งเลย โอ้ภาพจะแตกๆนิดนึงนะคุณ เพราะโทรศัพท์ผมแหลกผมเลยปรับ ต่ำเลยอ่ะ มันแหลกมากเลยอ่ะ โอ้โหยังแหลกเลยอ่ะทุกคน อุ้ยอันนี้แหลกจริงอันนี้แหลกจริง ค้างเลยอ่ะ โอ้ยแหลกมากอ่ะทุกคน เดี๋ยวผมจะท้าแข่งเลยนะทุกคน อุ้ยมีอะไรกับอะไรเนี่ยแมคคาเรนนะเนี่ยโอ้โหแมคคาเรนอะ แข่งอยู่ด้วยเมื่อกี้ ไม่มีรถแข่งเลยทุกคน เดี๋ยวผมขอดูนะเขาอยู่ไหนกันนะตอนเนี้ย เนี่ยกำลังมาอีกสองคันอีกสองคันกำลังมาละ นี่ผมจับแข่งคันนี้เลย แข่งปะเนี่ย แข่งปะเนี่ย อุ้ยน่าเป็นรถสเต็ปนั้นอ่ะผมดูทรง ทางไกลด้วย โอ้ จะไหวปะเนี่ย อุ้ยโทรศัพท์ค้างเลยว่ะแหลกเลยอ่ะ โอ้น้ำมันผมก็จะหมดถ้าน้ำมันหมดเนี่ยเรียบร้อยแล้วทุกคน น้ำมันหมดเรียบร้อยเลยนะผมบอกเลย ไปทุกคน อู้ยังแหลกเลย ไปครับตอนนี้คือผมนำอยู่นะครับ ไปแล้วครับโอ้โหนำโด่งนำโด่งออกตัวดีนะ เรียบร้อยครับเข้าเส้นชัย ได้กี่วิโอ้โหได้8 วิอะทุกคน ได้8 วิ ได้8 วิ โอ้โห ได้อยู่8 วิมา แข่งอีก แข่งเดี๋ยวแวะเติมน้ำมันแป๊บนึง น้ำมันหมดอ่ะโอ้โห พลาดเลย โอ้โห ผมต้องแวะซ่อมรถเลย ไปดูตอนผม ซ่อมรถเสร็จก่อนเลยนะครับไป ทุกคนเนี่ยผมจะท้าโอ้โหกำลังจะท้าแข่งเลยตามครับงานนี้เราต้องตามครับ ตามไปท้าแข่งเลยครับโอ้โหรถเราแรงอยู่นะออกตัวได้อยู่นะรถเราอะมาดิ มาดิมาดิครับมาดิ มาดิโอ้โหรถเขาวาบวาบวาบเลยอะโอ้โหนำแล้วแซงไปแล้วรถเราอะ R35 คันนี้มันแรงอยู่ โอ้ โหทุกคนมันแหลกมากเดี๋ยวผมขอปรับกลับคืนแป๊บนึงนะ ผมว่ามันแหลกนะ เนี่ยเราปรับแค่นี้พอนะ ไม่ค่อยแหลกแล้ว ได้อยู่ นี่โอ้โห โอ้โห ไปครับ เดี๋ยว นะเดี๋ยวผมจะ ออกไปขายใน ด่านอันนี้ดีกว่า ออกไปขายในด่าน นี่น่าจะมีคนอยู่นะทุกคน ลาก่อนนะเจ้า R35 เพื่อคนดูครับผมทำได้ครับเพื่อคนดู เพื่อคนดูผมทำได้อยู่แล้ว อู้หูค้างมากเลยตอนนี้อะทุกคน นะครับเพื่อคนดูผมจะขายให้ทุกคนนะครับเพื่อคนดู ไปครับโอ้โห โคตรแหลกเลยอ่ะทุกคน แหลกมากอ่ะ อยากมีคอมเล่นแบบเขาจังเลย มาครับโอ้โห คนก็ขายเยอะอยู่นะเนี่ยตอนเนี้ย ลาก่อนนะ ผมพิมพ์คำว่านี้ ลาก่อน นะ เจ้า โอ้โหลาก่อนนะแค่นี้พอได้โอ้โหผมก็ลาก่อนนะแล้วทุกคน ไปครับทุกคนโอ้โห เจอกันนะ จะ35ใครมือไวก็คนนั้นก็ได้ครับตอนนี้ เอ้าตอนนี้ยังไม่มีคนมาซื้อเลยครับยังไม่มีคนเห็นมั้ง เอ้าทำไมนานจังอ่ะเฮ้ย มันมีคนซื้อจริงๆเหรอเนี่ย หุ้ย รถผม1,600 HP แล้วเนี่ย ดูดิ เอ้าไม่มีคนซื้อจริงๆเหรอทุกคน เอ้า โอ้ดูถูกผมเกินไปแล้วเนี่ยเฮ้ยมาแล้วคนนึงเนี่ยจะมีคนซื้อป่ะ เอ้าเขามาดูแต่เขาไม่กดซื้ออะทุกคน อ้าว เขาไม่ซื้ออะ เฮ้ย เหลือเชื่อทุกคนดูดิ โอ้ไปแล้วครับบาทหนึ่ง เฮ้อ ลาก่อนนะ วันนี้ก็มีแค่นี้อะทุกคน ฝากกดติดตามผมด้วยนะทุกคนนะ จะ100 ซับละ ผู้ติดตาม60กว่าแล้วเนี่ยตอนเนี้ย60เท่าไหร่ไม่รู้น่ะ67มั้ง ฝากกดให้ถึง100คนดูหน่อยนะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ลาก่อนครับสวัสดีครับ จุ๊บมั่ว